คำขอ ใครละเนี่ย อ่ะ รับก็ได้ ใครวะ หรือว่าที่ฉันรับโจรเข้าโลกมาปะเนี่ย มาดูกันว่าเขาเป็นโจรหรือว่าเขาเป็นคนดี <laughs> แล้วฉันเอาเขาไปปล่อยลงน้ำ <laughs> มาถึงก็คอนเทนต์เลย คือหรือว่าเขาแค่มาขิงเราว่าเขาได้ตัวใหม่ ดีครับ เฮ้ย คนไทยว่ะ เราเราต้องดีค่ะ เนี่ย เราต้องพูดจา พูดจาน่ารักไว้ก่อน ดีค่ะ ขอของอัพพี่วิโรจน์หน่อยได้ไหมครับ <laughs> ถือว่าไม่ใช่โจรนะ ถือว่าเขามาขอยังมีมารยาทได้ค่ะ แลกกับการพาเราไปเปิดเสา เขาจะรู้หรือไม่เข้ามาโลก stream อยู่ น่าจะไม่รู้นะ ฉันไม่ใช่คนดังนะ โอ้ เอาอยู่นี่เองเหรอ เขาคงแบบว่าเสามันก็อยู่แค่เนี้ย ทำไมเองไม่เดินมาเปิด ทำไมต้องให้ฉันเดินพาไป เดินไกลละครับ มัน มี มีการขำด้วยอะ เขาขำฉันอะบอกฮ่าฮ่าฮ่าเดินไกลละครับ
A few minutes later.
เขายังคงโด้ของฉันอย่างสนุกสนานเฮฮาปาจิงโกะ เขาโดอย่างมีความสุข ไม่สามารถทำ quest ในขณะอยู่ในโหมดหลายคนได้ ฉันควรจะเตะเขาออกไปเลยดีไหม จริงๆเขาอาจจะเซ็งมากก็เป็นได้นะ แบบเข้ามาอีนี่ยังไม่เปิดวาร์ปอะไรเลยเนี่ย ฉัน ฉันจะไปตามเก็บนั่นไง <laughs> เขาออกไปแล้ว โจรในค่าผู้ดีเห็นไหมขอบคุณไม่มีเลย
A few minutes later.
ใครมาอีกอะใครละเนี่ย อ่ะ รับซะหน่อยสิ วินนี่ and the Pool แล้วเปล่า มาดูกันว่าคนคนนี้เขาจะเป็นโจรอีกไหม หรือว่าเขาจะเป็นคนดี หรือเขาแค่มาอวด สวัสดีครับ คนไทยนะ อ่ะ เราดีค่ะหน่อย เขาต้องมาขอของเราหรือเปล่า ผมว่างอะ ให้พาเปิดแมปไหม เฮ้ย ฉันเจอคนดีแล้วว่ะ สักนิดก็ได้ค่ะ พอดีมือใหม่ แต่ว่าดูดูเลข ไอ ดี นี่ไม่ค่อยจะใหม่นะ มือใหม่แน่นะครับ <laughs> มือใหม่จริงค่ะ ไม่ค่อยได้เล่น มองเลข ไอ ดี กันใหญ่เลย เลข ไอ ดี มันทำไมทุกคน เลข ไอ ดี มันทำไมเหรอ
稲妻の水は不活で、
งั้นไปกันเถอะ
じっく りと舌で味わう必要がある。
go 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 ในที่สุดฉันก็เจอผู้ชายหล่อล่ำอะไรใหญ่มาช่วยว่ะ วิเขามีเห็บเกาะหลังเหมือนเราเลยอะ คุณวินนี่คุณเป็นคนดีมากที่คุณมาพาดิฉันเปิด map เย้ แล้วมันลงยังไงอะ มันลงยังไงวะ มันจะจะจะลงไปเปิดเสายังไงอะ ทำไมมันยิ่งกดมันยิ่งเป่งละทำไมมันยิ่งกดมันยิ่งลอยวะ เดี๋ยวนะ <laughs> ลงเป็นไหมครับ <laughs> เขาเชื่อแล้วแหละว่ามือใหม่ว่ายน้ำไม่เป็น ขอโทษได้ไหมล่ะ ว่ายยากจังค่ะ ปกติครับสำหรับมือใหม่ <laughs> ทำไมถึงรู้ว่ามูแงเล่นไม่เป็น อ้าว เอ๊ะ ฮะ เอ๊ะ ฮะ ฮะ เอ๊ะ อะ เอ้า อะ โดนอะไรอะ อ้าพี่นิวตายแล้วหูเต่ากำลังจะตายตามค่ะ ผู้ชายพามาฆาตกรรมค่ะ ขอโทษ ไม่เป็นไรค่ะ เราก็งง ฉันควรจะบอกเขาไหมว่าฉัน stream อยู่ เขาเห็นเลขไลค์ร้อยยี่สิบสองแล้วเขาอาจจะแปลกใจ <laughs> ไลค์มาร้อยยี่สิบสองไลค์แล้วยังดูเป็นมือใหม่อยู่เลย ก็เราบอกเขาไปแล้วว่า onomil อะทำช่องเหมือนทำการกุศล ของจริงค่ะ คุณวินนี่หวัดดีนะคะ ยินดีต้อนรับค่ะ เราเราไม่ค่อยได้เล่น Genshin นะหลังๆ เราก็เลยดูเหมือนเล่นไม่ค่อยเป็น ลุงเนททำไมทำกันอย่างนี้ ไลฟ์ที่หนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลยครับ เล่นไม่เป็นเหมือนเดิม เดี๋ยว sub ให้อุ้ยขอบคุณนะคะ ไม่เราไม่พิมพ์ว่าขอบคุณธรรมดา เราต้องพิมพ์ว่าชอบคุณนะคะ เขายังเป็นผู้เล่นใหม่ครับ นี่เอ่อเดี๋ยวนะ สรุปว่าคุณวินนี่นี่เขามาช่วยฉันหรือว่าเขามาลุมเขามาลุมบูบี้วะเนี่ย
สมองของเธอนะฉันขอนะ
โอ๊ย โอ้ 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 ใจตกไปอยู่ตะตุ่ม โอ้ ขอบคุณอลิสเหรอ ขอบคุณนะอลิส สมองของเธอฉันขอนะ ห้าสิบบาท ขอบคุณนะ เป็นไงของเล่นใหม่ เกม Genshin กลายเป็นเกม jump scare ได้อะเพราะว่าเสียงเอฟเฟกต์ นี่นี่ไง นี่ไง warp เอาเราไม่ได้ไม่ได้จะไปหยุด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 ไม่ได้จะไปหยุด ขึ้นมาทำไมวะ <laughs> ไปไหนอะครับ <laughs> กด control มันจะลงเลย อ๋อไอ้ไหนไหนไหนอ๋อนี่ไงอ๋อพอกด control แล้วมันจะลงอย่างนี้นี่เองโอเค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 ได้ละได้ละได้ละนั่งดูเฉยๆยังละพาราต้องเข้าแล้วล่ะพาราต้องเข้าเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่องนี้แล้วล่ะ ดูทุกคนเหนื่อยนะคะไหวไหมทุกคนไหวไหมทุกคนยังอยู่กับดิฉันไหมคะทุกคนสู้ๆนะทุกคนสู้ๆนะไม่ได้บอกให้ตัวเองสู้ๆนะบอกให้ทุกคนสู้ๆงั้นไปกันต่อเลยไหมครับได้คุณเดี๋ยวนะคุณวินนี่ว่างใช่ไหมคะเกรงใจหนูโง่ค่ะ <laughs> ว่างครับว่างมากอุ้ยแล้วใจคุณว่างด้วยหรือไม่แน่แหมกันใหญ่ <laughs> อุ้ยถ้าน้ำยิงออกจากเป้าของคุณวินนี่นั้นโซแรงแรงมากให้ตายเถอะกลไกบ้าๆพวกนี้ไม่จบไม่สิ้นน่องล่ำๆที่น่าสงสารของฉันอ่าถูกตีจนช้ำไปหมดแล้วอ่ะขอบคุณนะเพื่อนผู้ใจดีถ้าไม่มีคุณอ่ะฉันก็ไม่รู้เลยว่าจะถูกกลไกพวกนั้นอ่ะเออทำร้ายไปถึงเมื่อไหร่อ่ะอ๋อมันเจ็บเหลือเกินข่าวแพร่ไปไกลขนาดนั้นน่ะเหรอเนี่ยอือเป็นเพราะว่าพวกนักข่าวช่างหาเรื่องหาราวหนังสือพิมพ์ของ Steambird แท้ๆเลยอ่ะอืมแต่สถานการณ์ก็เป็นแบบนี้แหละนะเรื่องมันก็เป็นอย่างที่ว่าเลยนะไปเวเสื่อมซะแล้ว มันเปิดไม่ได้ค่ะคุณวินนี่ อ๋อต้องต้องมาอยู่คนเดียวเหรอ เดี๋ยวค่อยมาเปิดก็ได้ค่ะอีวาร์ปใหญ่เนี่ย ไว้ทีหลังก็ได้ค่ะเพื่อผู้ชายอ้าวเฮ้ยเขาจะเข้ามาใหม่วะ เฮ้ยทำไมเขาทำไมเขาเป็นคนดีจังอะเธอเต็งเขาดูเป็นคนดีอุ้ยเขากลับมาแล้วอะ บอสพี่นิวอ๋อตัวนี้นี่เอง ไปดิใกล้แค่นี้เองอุ้ยใกล้ใกล้ใกล้ไปค่ะไปค่ะ ก็เหมือนใจเราที่อยู่ใกล้กันนะคะ โอ้
สวัสดีค่ะ
ย โอ้ย ลูบี้ โอ้ยฉันกำลังต้อผู้ชายอย่างเมามันตกกระจายคมหมัดตายแล้วหนูมาขัดขวางการเตาะผู้ชายพี่ <laughs> อุ้ยมันมีเซ็นเซอร์หูเตาหูเตาใส่กางเกงขาสั้นแต่ยังโดนเซ็นเซอร์เซ็นเซอร์แล้วหนักกว่าเดิมอีกอุ้ย <laughs> เซ็นเซอร์แล้วหนักกว่าเดิมอีกจากที่ไม่โป๊กลายเป็นโป๊ไอ้บ้าเอ้ย ตรงนั้นมาน้ำ ตรงนี้เราอยู่ใกล้กันได้ไหม แต่ว่าเขาจะหนีฉันออกโลกไหม วินนี่ leave the world จะตีไหมผมไม่ค่อยเก่งเหรอต้องใช้อะไร ตีคะใจเราหรือเปล่าใช้ใจเราตีหรือเปล่า เก็บปลาดาวไหมครับ ได้เลยค่ะให้เก็บใจก็ได้นะ ระวังนะ อุ้ยผู้ชายเป็นห่วงผู้ชายเป็นห่วงค่ะเขินโอ้ยขอสารภาพอะไรได้ไหม ขอสารภาพนิดนึงนะถ้าถ้าไม่มีคุณวินนี่นะดิฉันก็ไม่คิดจะมาเปิดแมป อย่างแน่นอนนะคะ ระวังร้อนนะครับอุ้ยผู้ชายเป็นห่วงอ่ะดูดิทุกคน หน้าเราร้อนไปแล้วค่ะเพราะเขินเพราะหยอดมุกได้เลยหน้าเราร้อนด้วยความเขิน แล้วค่ะ <laughs> ลูบี้ฉันเรียนมาจากเธอฉันรีบพิมพ์หาเขาเลย เขาสตันน่ะเขายืนนิ่งๆแล้วเขายืนนิ่งๆบ้าเลยลูบี้มันไม่ได้ผล แป๊บนะครับลืมอย่าลืมเราอย่าลืมกันก็พอนะ เดี๋ยวอุ้ยทำไมวันนี้ไลฟ์นานจังอะอ๋อเพราะว่ามีผู้ชายใช่ไหม เฮ้ยทุกคนในที่สุดเราก็ได้เปิด map มานะจากที่ดองมาอย่างยาวนาน เดี๋ยวเปิดวับใหญ่เสร็จเดี๋ยวอาจจะลง stream แล้วนะคะส่งคำขอเป็นเพื่อนแล้วนะ วินนี่เลเวล ห้าสิบเจ็ด ส่วนฉันที่เลเวลหกสิบนั้นกูดูเหมือนเล่นไม่เป็นเลยบ้าบอ ขอบคุณมาก นานๆจะเจอคนใจดี ได้ช่วยก็ดีใจได้ อ่ะเดี๋ยวขายของหน่อยเดี๋ยวไอ้เหล่าหมองมันว่าฉันอีกว่าฉันไม่ขายของ กดซับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะขอดวงได้ไหมครับเอาไปกดอะไรเหรอ ได้สิคะอ่ะเพียงเพียง ฮะ <laughs> เดี๋ยว ได้คือได้พี่ติ๊กเหรอเอ้าได้พี่ติ๊กเหรอ เอ้าฉันอุตส่าห์อวยพรเขาเขาได้พี่ติ๊กเหรอเนี่ย ปะโถ เรียบร้อยโดนดูดดวง ดูดดวงจริงเปล่าสมูทตี้พูดอย่างนี้ลองเลยดีกว่า อ่ะสักหน่อยสักหน่อยสักหน่อย กดเล่นๆกดเล่นๆว่าง กดเล่นๆ ฉันก็ไม่ได้ชอบกล้ามเขาหรอกฉันก็กดไปงั้นแหละ เฮ้ยทอง ไอ้บ้า ไอ้บ้า โอ้ยจบแล้วทุกคน หลังจากนี้ก็คือกดไม่ได้นะ การันตีแล้ว แต่ถือว่าไม่เสียหายเท่าไหร่นะ เพราะว่าพี่พี่เพิ่งได้พี่นิวมาใช่ไหมที่กดหนึ่งเม็ดได้พี่นิวแล้วก็เนี่ยกดไปประมาณยี่สิบโลอย่างที่หมูบอกอะทำบุญวัดไหนมาก็เนี่ยฉันเพิ่งไปนอนวัดมาสามคืนเนี่ย เอ่อบุญกุศลส่งผลให้ฉันไม่เกลือเท่าไหร่แบ่งดวงให้ผมบ้างเออเดี๋ยวกดน้ำส่งไปให้นะสมูทตี้นะ วันนี้ก็ฝันดีนะคะทุกคนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะขอบคุณที่อยู่ดูจริงๆนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะบ๊ายบาย
Onomil แบเลสสไตล์ถอดสมองวันละนิดจิตแจ่มใส